สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ สวัสดีแม่ๆสวัสดีพ่อๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาขายของแล้วนะครับ มาเปิดตลาดแล้ววันนี้จะมาเย็นนิดนึงนะครับ แพ็คของส่งให้ลูกค้า วันนี้ได้หม่อนไข่กอมานะครับ เป็นกอแบบ งามๆเลยครับคุณผู้ชม เป็นไม้ฟอร์มกอนะครับ ที่ใบดำๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นตะไคร่เนาะ ตะไคร่บางกอเขาก็อยู่ในที่ร่มรำไรนะครับ แบบความชื้นถึงอะไรได้ก็ใบก็จะเป็นตะไคร่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นโรคนะครับ มีมากมายหลายกอครับคุณผู้ชม หม่อนไข่ถ้าปลูกเป็นกอดอกก็จะออกพร้อมกันทั้งกอนะครับ ไซส์เล็กๆก็มีนะครับ180 บาท พอปลูกนะครับ ถ้าเป็นกอใหญ่ๆก็จะ500 600 700นะครับ อย่างอันนี้ก็800 บาท กอแน่นๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ 0882721656 นะครับ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็จะออกดอกหลายช่อนะครับ อันนี้เป็นสายสามสีครับ เป็นสายสามสีพม่านะ ออกดอกไปหมดแล้วครับคุณผู้ชม เอาไปปลูกใส่กระถางนะครับ หน่อใหม่กำลังออกมาสายสามสีเป็นไม้กอค่อนข้างหายากนะครับ ชุดนี้จะเป็นเอื้องคำตาดำนะครับ เอื้องคำตาดำ คำตาดำ ลำที่ไม่มีใบดอกจะออกเยอะเป็นพิเศษนะคุณผู้ชมนี่ ดูอย่างกอนี้ ลำนี้ออกดอกตลอดเลยนะครับ 0882721656 อันนี้ก็เป็นกอสวยงาม 700 บาทนะครับ 500 บาทนะครับ อันนี้ก็สวย 450 บาทครับ มีมากมายหลายทรงนะคุณผู้ชม สนใจก็ทักไลน์มานะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้กอนี้งามคุณผู้ชม ลำสีแดงแล้วก็แบบว่าใส่กระถางนี่คือเหมาะเลย ส่วนมาฝั่งนี้ก็กอเล็กขึ้นมาหน่อยนะครับ 350 บาท อันนี้ก็งามมากเลยครับ ลำอ้วนป่องจะ 500 บาท สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0882721656 หม่อนไข่กอไซส์3สีกอนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นไม้มัดนะครับ เอื้องฟ้ามุย อันนี้เป็นฟ้ามุยฟอร์มกอ หลายต้นอยู่นะครับ รากค่อนข้างยาวคุณผู้ชม ถ้าเอาไปปลูกก็ตัดออกนะครับ เล็มออก ส่วนชุดนี้จะเป็น เอื้องมาลายแดงนะครับกำลังออกดอกเลย ดอกก้านดอกเป็นสีดำดำปิดปีเลยคุณผู้ชม ชุดนี้จะขายเป็นมัดนะครับ 3 มัด 200 บาทคุณผู้ชมไม้มัดนะครับ หนวดพรามติดขอนไม้นะครับ หนวดพรามชมพู อันนี้เป็นเอื้องสายเนสเตอร์นะครับ เป็นสายลูกผสมนะ กระถางละ 100 บาทนะครับ นี่กำลังแตกหน่อดอกสวยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นสายสีตาลนะครับ มี 1 กระถาง 150 บาท อันนี้เป็นสามปอยดงนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับนะ 200 บาทนะครับ เอื้องสามปอย มีหน่อออกมาด้วยนะครับ ต้นนี้ก็สวยมีหน่อด้วย 250 บาทนะครับ 3 ปอยดง 0882721656 ไลน์มาสอบถาม ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดนะครับ กระเป๋าปิดนะ ดอกหอมนะคุณผู้ชมกำลังออกดอกแล้ว ไอ้ที่เป็นเม็ดสีเหลืองๆนี่ก็คือฝักดอกเก่าของปีที่แล้วนะครับ รอเอาไปแตกแล้วก็งอกเป็นต้นใหม่นะครับ 3 มัด 200 บาทนะครับ กุหลาบกระเป๋าปิดนะ บางต้นบางกำก็มีช่อดอกหักบ้างนะคุณผู้ชม ยังไงก็ต้องทำใจด้วยนะครับ อันนี้เป็นเอื้องมะตอยคุณผู้ชม เอื้องมะตอย อารมณ์ประมาณคล้ายๆ กระดุมนะครับ เม็ดเล็กๆเหมือนกระดุมนะคุณผู้ชมนี่ มันจะเป็นแพรแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับ เป็นพืชหายากนะ ที่หายากไม่ใช่อะไร ต้นมันเล็กหาไม่ค่อยเจอ <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเอื้อง ตะมอยให้ดูนะครับ นี่ดอกเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะให้ดอกดกนะคุณผู้ชมแพรหนึ่งนี้นะออกหลายก้านเลยนะที่เป็นขนๆขึ้นมานี่คือก้านดอกเก่าเขาก็นะครับ อย่างแพรนี้โอ้โหจะเป็น20 ช่อนะคุณผู้ชม ผมขายเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีประมาณ 4-5 แพร100 บาทนะครับ ชุดละ 100 บาทมีแค่ไม่กี่ชุดนะครับคุณผู้ชม ส่วนชุดนี้จะเป็นสายน้ำคลั่งนะครับ หรือสายคลั่งสั้นนะปลูกติดแผ่นไม้ไว้แล้ว พร้อมแขวนครับคุณผู้ชม หน่อกำลังออกมาเต็มเลยครับ เอาไปแขวนต่อ แล้วหน่อใหม่เขาก็จะยาวขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นสายเนสเตอร์ที่ดอกสวยที่สุดนะคุณผู้ชม อันนี้ตัดใจแบ่งให้ ดอกสวยนะครับ นี่กลมขอบเป็นสเปซด้วยนะครับ หายากนะครับ ทรงนี้นะ จะไม่เหมือนสายเนสเตอร์ทั่วไปนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเอื้องสายเบนสันนะครับ หรือเบนโซเนียนะ ปลูกใส่กระถางพร้อมแขวนแล้วนะครับ กระถางละ 180 บาทครับคุณผู้ชม น่าจะมีอยู่หลายกระถางอยู่นะ อยู่ในสวนเดี๋ยวจะคัดมานะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชม สายเบนสันหรือเบนโซเนีย เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วปลูกใส่กระถางแล้วนะครับ เอาไปแขวนสะสมต่อได้เลย วัสดุปลูกที่ผมใช้ก็จะมีแค่กาบมะพร้าวเนาะ หน่อใหม่ก็แตกออกมาคุณผู้ชมเอาไปบำรุงต่อ อันนี้เป็นเขาแกะ1กอนะครับ เขาแกะกอทรงตั้ง ปลูกติดกับต้นไม้นี่คือแจ่มเลยนะกอนี้ 450 บาทนะครับ เขาแกะกอ ได้มากอเดียวนะคุณผู้ชม อยากได้ก็รีบติดต่อมานะครับ ช้าหมดอดแน่นอน ส่วนชุดนี้จะเป็นเอื้องเงินหลวงนะครับ วันนี้ได้มาเป็นแบบมัดเนาะ เป็นเงินหลวงหน้าแล้ง อันนี้เป็นกอนะครับ ฟอร์มกอมี1กอ เงินหลวงหน้าแล้งดอกบานทนนะคุณผู้ชม แล้วก็ดอกขนาดใหญ่นะครับ เอาไปปลูกใส่กระถางนะ ส่วนเป็นมัดมัดละ 250 บาทก็จะได้ประมาณ 4-5 กอย่อมๆนะครับ กอน้อยๆเนาะ เอาไปปลูกขยายกระถาง ท่านไหนที่อยากได้แบบว่าเยอะๆก็ซื้อเป็นมัดเอานะครับ กำลังออกดอกนะคุณผู้ชม 0882721656 ติดต่อเข้ามานะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้นะครับ ท่านไหนได้รับสินค้าแล้วมีปัญหาอย่างไรก็ติดต่อทางร้านมานะครับ ทางร้านยินดีรับผิดชอบนะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละครับ ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ